ตัวบานเลื่อนนะแล้วก็ตัวบานเปิดของระบบ วาย เค เค เนี่ยผ่านการ test น้ำอะไรยังไงบ้างนะเรามาดูกันจากการที่เขามีผล test ตรงนี้อันนี้เราลองนะคะตัวบานเลื่อนนะคะในการที่เราจะฉีดน้ำปกติ standard ของ เอ เอส ที เอ็ม นะคะก็จะฉีดน้ำประมาณ สิบห้า นาทีพอหลังจากนั้น สิบห้า นาทีไม่มีน้ำเข้าเนี่ยก็จะถือว่าผ่านในส่วนของ สามร้อย พี เอ ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการ test ระบบที่มีมากกว่านั้นอาจจะต้องมีเรื่องของแรงลมเรื่องของค่าเน็ตอะไรเข้ามาเกี่ยวซึ่งอันนั้นจำเป็นต้องใส่จุด test ใหญ่นะคะแต่อย่างน้อยตรงนี้เราก็จะพอได้เห็นว่าระบบจริงๆแล้วสามารถกันน้ำได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูเขาทำงานสักครู่นะคะถ้าในกรณีที่มีน้ำมาในเรื่อง detail ตรงนี้ก็ยังต้องเป็นน้องแม็กคนเดิมนะคะเป็น วาย เค เค นะเป็นระบบที่ทาง WIN Income ได้เลือกใช้
ห้อง test ตัวอย่างตัวนี้ครับก็คือเราตั้งใจทำออกมาให้ลูกค้าดูเพื่อความสบายใจคร่าวๆครับอาจจะไม่มีลมเข้ามาเกี่ยวมีแค่น้ำนะครับว่าเวลาฉีดน้ำแล้วเนี่ยน้ำเข้าหรือเปล่ามีรอยซึมตรงไหนให้ลูกค้าเห็นอย่างตัวบานเลื่อนนะครับจุดอ่อนของบานเลื่อนส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดในตลาดนะครับก็คือจะเห็นน้ำนองอยู่ตามรางลูกค้าก็จะไม่สบายใจส่วนใหญ่ก็จะมีแจ้งว่าน้ำเข้าแต่จริงมันยังไม่เข้าหรอกครับมันนองอยู่ที่ราง วาย เค แก้จุดอ่อนตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วครับคือเราจะมีชิ้น cover มาปิดลูกค้าที่เป็นลูกบ้านจะไม่เห็นน้ำขณะฝนตกเลยนะครับสบายใจได้แล้วก็การที่เราใช้ยางที่ต้องการกันเสียงเนี่ยของแถมของมันก็คือกันน้ำด้วยรอยต่อต่างๆจะไม่มีน้ำซึมเข้ามาเลยพอเราใช้เป็น multi point สองจุดอย่างเงี้ยครับก็กดลงไปแล้วครับมันจะแนบสนิทอยู่แล้วครับ
ลักษณะคล้ายๆกับเวลาที่เราใช้ตัวยางกับประตูรถปะคะถ้าเกิดบางคนจะนึกนึกภาพไม่เห็นแล้วถ้าเห็นชัดๆในชีวิตประจำวันพี่คิดว่าเราลองนึกภาพเวลาที่เราปิดประตูรถแล้วเราเปิดกระจกยางรอบๆกาสเกตที่อยู่ตรงบริเวณกระจกแบบเดียวกันเลยเราคงไม่เคยขับรถแล้วน้ำไหลจากกระจกเข้ามาเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำงานแบบเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ แบบเดียวกันใช่ครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพอย่างนี้ค่ะซึ่งเข้าใจนะคะว่าจริงๆในบ้านเราเนี่ยฝนน่าจะตกแรงกว่านี้หรืออะไรมากกว่านี้นะคะแต่อันนี้อย่างน้อยนะคะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะอย่างที่แม็กบอกนะคะถ้าเกิดว่าเราฉีดน้ำเข้ามาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงไปแล้วเนี่ยแล้วน้ำยังไม่มีการไหลเข้ามาในรางให้เราเจ็บช้ำน้ำใจตรงส่วนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยค่ะหวังว่านะคลิปนี้จะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทำให้ทุกคนนึกถึงแต่ว่าเลือกใช้นะคะในแบรนด์นะคะที่มีคุณภาพและก็อยู่ในราคาที่เหมาะสมสามารถเลือกแบรนด์ วาย เค เค นะคะซึ่งเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะและถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อเขาเข้ามากับบริษัท Win Income นะคะด้วยข้อมูลติดต่อด้านล่างได้เลยค่ะวันนี้คลิปนี้สวัสดีและลาก่อนค่ะ